จับของจริง Samsung Galaxy เอส ยี่สิบห้า Series มีดีขึ้นยังไง น่าใช้กว่าเดิมหรือเปล่า ก็เปิดตัวมาพี่เรียบร้อยนะครับสำหรับ Samsung Galaxy เอส ยี่สิบห้า Series รอบนี้นะฮะ ซึ่งจริงๆต้องบอกเลยนะ หลายคนคาดหวังนะครับว่าอยากจะให้ เอส ยี่สิบห้า Series ออกมา สี่ รุ่นใช่ไหม แต่รอบนี้นะครับผมมาอยู่แค่ สาม รุ่นเหมือนเดิมนะครับ นี่คือตัว เอส ยี่สิบห้า นะครับ เอส ยี่สิบห้า Plus แล้วก็ เอส ยี่สิบห้า Ultra นั่นเองนะครับผม ซึ่งก็ไล่จากเล็กไปใหญ่ ซึ่งถ้าดูจริงๆนะครับในแง่ของดีไซน์ทั้ง สาม รุ่นนะฮะในตัวธรรมดาแล้วก็ตัว Plus นะครับดีไซน์อาจจะต่างจากตัวรุ่น เอส ยี่สิบสี่ อาจจะไม่เยอะเท่าไหร่ แต่ถ้าใครมาจับตาดูในฝั่งของ เอส ยี่สิบห้า Ultra นะครับเรื่องของดีไซน์มีการเปลี่ยนแปลงไปเยอะมากๆ มีความเหลี่ยมมีการจับถือได้ง่ายมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับถ้าเข้ามาดูลึกๆเนาะมันจะเห็นความต่างชัดเจนเลยนะครับว่าตัวนี้มันดูมีความพรีเมียมมากขึ้นกว่าเดิมเหมือนกันนะและนี่ก็คือสีไฮไลท์นะครับของ เอส ยี่สิบห้า ปีนี้นะฮะสีออกโทนแบบว่าโทนฟ้าโทนน้ำเงินนะเออถ้าเป็นตัวเล็กนะครับผมตัวเริ่มต้นก็เป็น Icy Blue นะครับและขึ้นมาเป็นตัว Plus ก็เป็นตัว Navy และตัวของ เอส ยี่สิบห้า Ultra นะครับตัวนี้เนี่ยได้เป็นตัวของ Titanium Silver Blue นะครับอ่าก็จะเป็นโทนฟ้าๆที่โดดเด่นในปี สองพันยี่สิบห้า นี้นะและที่ต่างเพิ่มขึ้นมาอีกสักหน่อยนะครับผมนั่นคือตัวของ เอส ยี่สิบห้า Ultra นะครับมีขนาดหน้าจอเนี่ยที่ใหญ่ขึ้นจากเดิมนะครับ ศูนย์จุดหนึ่ง นิ้วนะจากตัวก่อนนะครับผม หกจุดแปด แต่รอบนี้เนี่ยขึ้นมาเป็น หกจุดเก้า เรียบร้อยแล้วนะครับผมแต่ขนาดตัวเนี่ยไม่ได้ขยายใหญ่ขึ้นนะ ขนาดตัวพอๆกับ เอส ยี่สิบสี่ Ultra เลยครับแต่แค่เรื่องของขอบดำที่หน้าจอเนี่ยเขาลดขนาดลงมาทำให้ขนาดพื้นที่หน้าจอด้านในเนี่ยมีพื้นที่ได้ใหญ่มากยิ่งขึ้นนั่นเอง
แต่ถึงแม้จอจะขยายใหญ่ก็มีฟิล์มให้พร้อมติดพร้อมใช้เหมือนกันนะครับ มือถือตัวท็อปขนาดนี้ก็ต้องติดฟิล์มตัวท็อปเหมือนกันใช่ไหมล่ะ กับตัวของ Hi Shield Exclusive Box Set for Samsung Galaxy เอส ยี่สิบห้า Ultra ที่ได้มาถึง ห้า ชิ้นเลย กับชิ้นแรกฟิล์ม สองจุดห้า ดี Triple Strong Max นะครับ แข็งแกร่งขึ้นกว่าเดิม สาม เท่ากระจกอาซาฮีจากญี่ปุ่นด้วย และกระจกเนี่ยเคลือบด้วยนวัตกรรม Oleophobic คราบมันรอยด้วยมือเนี่ยแทบจะไม่เห็นเลยนะครับ สแกนนิ้วก็ง่าย รองรับได้ทุกเคส เคสไม่ดันด้วยนะครับ รับประกันนานถึง หนึ่ง ปีด้วย ชิ้นที่ สอง กระจกกันรอยเลนส์กล้อง sapphire แท้นะครับ มีมาตรฐาน จี ไอ เอ สีสวยดูพรีเมียม เท่าที่ลองขูดมานะครับ บอกเลยว่าแข็งแรงมากๆ และตัวกระจกเลนส์นะครับเขาเคลือบเทคโนโลยี เอ อาร์ Coating นะครับ เวลาถ่ายรูปเนี่ยจะไม่เจอแสงสะท้อนเลยนะครับ ตัวนี้รับประกันได้นานถึง เก้าสิบ วันด้วย ชิ้นที่ สาม เคสกันกระแทก MagSafe Shock Proof Case นะครับผมเป็นเคสชาร์จไร้สายติด Griptok ก็ได้นะครับ หรือติด MagSafe Wallet ก็ได้เหมือนกัน ถึงจะดูเรียบๆนะครับผมแต่เรื่องการกระแทกบอกเลยว่าโคตรโหดรอบเครื่องเขามี bumper นะครับผมกันกระแทกผ่านการ drop test มา สาม เมตรแล้วนะฮะสบายๆทั้ง สี่ มุมมีการซับกันกระแทกได้ด้วย และก็มีตัวแหวนครอบเลนส์กล้องนะครับผมเป็นรอยยากมากนะครับตกทีเนี่ยเครื่องไม่พังแน่นอนที่ สี่เขามีหมวก bucket ให้ด้วยนะครับเป็น premium gift เลย และชิ้นที่ห้านะครับเป็นคูปองติดตั้งฟรีนะครับใครกลัวว่าติดไม่เป็นนะครับเอาคูปองตัวนี้ไปใช้กับร้านที่ร่วมรายการก็สามารถให้เขาติดได้เลยไงบอกเลยว่าทุกอย่างเนี่ยพรีเมียมจริงๆนะครับตอนนี้เขาลดราคาจากปกตินะครับ สี่พันแปดร้อยหกสิบ บาททั้งเซ็ตนี่นะราคาพิเศษนะครับเหลือเพียงแค่ ส องพันเก้าร้อย บาทแค่นั้นเอง ยังไม่พอนะพิเศษสำหรับคนที่ดูช่องอาตี๋รีวิวเท่านั้นนะครับผมรับส่วนลดเพิ่มไปเลย สองร้อย บาททันทีเมื่อใช้โค้ดตรงนี้นะครับเอาไปใส่ในช่องทางตามนี้ได้เลยใครที่กำลังจะซื้อ เอส ยี่สิบห้า นะครับแล้วขี้เกียจไปซื้อเคสซื้อฟิล์มแยกนะครับผมอันเนี้ยทีเดียวจบเลยนะครับผมแต่ไอคิดว่าติดฟิล์มทุกครั้งไว้ใจ Hi-Shield กล่องนี้ตัวเดียวตอบโจทย์สุดแล้ว
รอบนี้นะครับในฝั่งของ Vapor Chamber นะครับในตรง เอส ยี่สิบห้า Ultra นะเขาบอกว่าจะใหญ่ขึ้นกว่าเดิมเยอะมากๆจริงๆในฝั่งของ เอส ยี่สิบสาม เอส ยี่สิบสี่ ก็ใหญ่ขึ้นมาแล้วล่ะแต่ เอส ยี่สิบห้า เนี่ยจะใหญ่ขึ้นกว่าเดิมเรื่องของการระบายความร้อนได้ดีขึ้นเผื่อใครเป็นสายเกมหรือว่าสายทำงานทำงานกันยาวๆกลางแดดอย่างนี้นะครับผมเรื่องของการร้อนการ heat ก็จะน้อยลงนั่นเองซึ่งนอกจากตัวท็อปนะครับผมอย่าง เอส ยี่สิบห้า Ultra เนี่ยตัวธรรมดาแล้วก็ตัว Plus นะครับเขาก็จะใหญ่ขึ้นเหมือนกันนะอ่าแต่ตัวนี้ถ้าเป็นตัว Ultra จะใหญ่ขึ้นเยอะมากที่สุดนะครับผมซึ่งนอกจากนี้นะครับผมในฝั่งของ Samsung Galaxy เอส ยี่สิบห้า Series นะครับสิ่งที่เขาได้มาและหลายคนคาดหวังนะครับนั่นก็คือตัวของชิป ซี พี ยู ที่จะได้เป็นตัวของ Snapdragon แปด Elite for Galaxy มีเติม for Galaxy ได้ด้วยนะอันนี้คือได้ทั้งหมดสามรุ่นเลยนะครับไม่มีการแบ่งแยกว่าอันไหนได้ Exynos อันนี้คือ Snap แปด Elite ทั้งหมดเลยสายเกมบอกเลยว่าตึงๆแน่นอน อ่ะในฝั่งของกล้องกันบ้างนะครับผมอันนี้มีความแตกต่างขึ้นมาอยู่นิดนึงแล้วกันถ้าเราดูสเปคลึกๆนะครับผมกล้องหลักอันนี้ยังคงอยู่ที่สองร้อยล้านพิกเซลเหมือนเดิมนะครับผมเลนส์ tele คูณสามเนี่ยได้อยู่ที่สิบล้านแล้วก็เลนส์ tele คูณห้าเนี่ยได้อยู่ที่ห้าสิบล้านนะครับผมแต่สิ่งที่เพิ่มเติมเข้ามาก็คือตัวของเลนส์ ultra wide นะครับในตัว เอส ยี่สิบห้า Ultra เนี้ยขยับขึ้นมาเป็นห้าสิบล้านนะครับเอออันนี้ก็จะถ่าย ultra wide ได้ดีมากยิ่งขึ้นเดี๋ยวลองถ่ายให้ดูแล้วกันซึ่งจริงๆถ้าถ่ายมาปุ๊บนะครับจะเห็นว่าถึงแม้ว่าสเปคในเลนส์หลักในตัวของเลนส์ tele เนี่ยอาจจะคล้ายๆเดิมนะฮะแต่โทนต่างๆอาจจะไม่เหมือนเดิมเพราะว่าบวกพร้อมกับฝั่งของ One ยู ไอ เจ็ด ด้วยนะครับแล้วก็ เอ ไอ ที่เข้ามา gen ในแต่ละแบบของเขานะฮะเขาจะมีความเก่งและก็ทำให้รู้สึกว่าโทนออกมาเนี่ย เอส ยี่สิบห้า Ultra แตกต่างจากโทนรุ่นเก่าๆแน่นอน อีกหนึ่งความเก่งของ เอส ยี่สิบห้า Series รอบนี้นะครับผมก็คือเรื่องของ เอ ไอ และใครเป็นสายวิดีโอนะครับหรือว่าถ่าย vlog เนาะอยู่ที่เด่นมากๆคือเรื่องของ Audio Eraser นะครับที่เราสามารถจะถ่าย vlog ถ่ายวิดีโอต่างๆและสามารถจะเอามาตัดต่อเรื่องของเสียงเนี่ยทีหลังได้นะครับผมอย่างเช่นเราไป vlog มาเจอเสียงจราจรนู่นจราจรนี่หรือว่าเสียง ambient อะไรต่างๆนะครับเราสามารถมาแก้ไขและก็ตัดต่อได้ว่าจะเอาเสียงนั้นเสียงนี้หรือไม่หรือว่าจะเอายังไงนะครับรวมไปถึงนะฮะสามารถที่จะเอาวิดีโอนะครับมาลบเสียงได้ด้วยเหมือนกันเออเผื่อใครจะเอาไปทำคาราโอกงคาราโอเกะนะครับผมอ่ะเดี๋ยวลองดูว่าเขาเจ๋งเก่งขนาดนั้นจริงหรือเปล่า นี่นี่นะฮะเราอยู่กับโซน Audio Eraser นะครับที่ มีดีเจสาวสวยของเรานะครับนี่กำลังเปิดเสียงมาแล้วเผื่อนะฮะเขามีเสียง แบบว่า ambient เสียงลมเสียงอะไรต่างๆโผล่เข้ามาแล้วเรากำลัง vlog อยู่นะ เออ นี่ครับมีเสียงลมเสียงจราจรต่างๆ ซึ่งตัวของ Audio Listener นะครับก็จะสามารถแยกพวกเสียงต่างๆ ตรงนี้ออกมาให้เราสามารถเลือกปิดได้เลือกเอาหรือไม่เอาอะไรก็ได้นะครับผมอ่ะเดี๋ยวลองดูว่าเจ๋งเก่งขนาดนั้นจริงไหม ในฝั่งของ Galaxy เอ ไอ นะครับผมรอบนี้ที่เป็นจุดเด่นของ Samsung อยู่แล้วนะฮะอะไรที่ถือว่าดีอยู่แล้วเนี่ยเขาก็มีการยกระดับอัปเกรดขึ้นไปในหลาย ๆ ฟีเจอร์เลย อย่างฟีเจอร์ที่อันเนี้ยเขาบอกเลยนะว่าคนไทยใช้เยอะที่สุดนั่นคือตัวของ Circle to Search นะครับผม Circle to Search ก็จะเก่งมากยิ่งขึ้น สามารถที่จะกดเข้าปุ๊บกดค้างปุ๊บนะฮะสามารถฮัมเพลงหาเพลงได้ หรือว่าเปิดเพลงในคอนเสิร์ตผ่านวิดีโอก็สามารถหาเพลงได้เหมือนกันนะครับโดยไปถึงเราสามารถจะแก้โจทย์นะครับพวกคณิตศาสตร์ต่างๆ ได้คำตอบมาปุ๊บสามารถที่จะได้ตัวของวิธีทำกลับมาด้วยเออหรือวิธีทำอาหารต่างๆ ถ่ายรูปไปปุ๊บเมนูอาหารนี้มีวิธีทำยังไงก็สามารถบอกได้ผ่านการ Circle to Search ได้เลยนะครับและนอกจากนี้นะครับตัวของ Galaxy เอ ไอ เนี่ยเขายังจะทำงานร่วมกับนะฮะควบกันเลยนะในฝั่งของ Gemini ด้วยนะครับทำให้เขาสามารถจะทำงานหลาย ๆ อย่างได้เก่งขึ้น และทำงานข้ามแอปพลิเคชันได้ด้วยนะครับซึ่งแอปพลิเคชันของ Google ต่าง ๆ เนี่ยเขาสามารถ co ได้เลยนะครับเพียงแค่เรานะฮะทำการสั่งคำสั่งด้วยเสียงและเป็นภาษาไทยต้องบอกก่อนนะว่าเป็นภาษาไทยได้ด้วยนะครับ สั่งไปเลยนะฮะเขาก็สามารถทำงาน co กันได้สมมุตินะ เราจะค้นหานะครับผมกำหนดการคอนเสิร์ตอะไรสักอย่าง เราก็กดขึ้นมาปุ๊บแล้วก็พูดไปเลยว่าขอนะฮะว่าคอนเสิร์ตนั้นนี้นั้นนี้จัดวันที่เท่าไหร่และเพิ่มลงในตัวของปฏิทินให้หน่อย เขาก็จะทำการค้นหาแล้วก็เพิ่มลงปฏิทินได้เลยนะครับเออถือว่าอันเนี้ยมันเริ่มฉลาดและก็ทำงานควบคู่ได้เก่งมากๆ นอกจากนี้เนี่ยเขายังเอาตัวของ Gemini Live นะครับผมเข้ามาอยู่ในนี้ด้วยนะ เราสามารถที่จะพูดคุยกับตัวของ Chat Gemini ผ่านตัวของมือถือเราได้เลยนะครับผมอันนี้อาจจะต้องมี Account ของตัวเอ่อ Gemini เพิ่มเติมนิดหน่อยแล้วกันนะครับผมซึ่งสามารถจะคุยกันได้เลย ตอบโต้คุยกันหรือจะถ่ายรูปนะครับผมแล้วก็เข้าไปคุยกับตัวของ Gemini Live ตัวนี้ได้ด้วยนะครับและนอกจากนี้นะครับผมเรื่องของภาษาที่รองรับนะในฝั่งของ Galaxy เอ ไอ นะฮะจากเดิมถ้าเปิดมาในตัวของ เอส ยี่สิบสาม Ultra เนาะเขาเริ่มอยู่ที่ สิบสาม ภาษานะครับผมซึ่งถามว่าเยอะกว่าเพื่อนบ้านไหมเยอะอยู่แล้วนะ <laughs> แต่อันเนี้ยในฝั่งของ เอส ยี่สิบห้า Ultra นะครับหรือว่า เอส ยี่สิบห้า Series ตัวนี้มีการเพิ่มภาษาที่รองรับเข้าไปอีกนะครับผมถึง ยี่สิบ ภาษานี่ก็แปลว่า โอ้โห ใครจะเดินทางไปที่ไหนก็ตามบนโลกนะครับผมภาษาที่หลากหลายมากยิ่งขึ้นตัว เอส ยี่สิบห้า Ultra ตัวนี้ก็เก็บครบเลยนะครับผมรวมไปถึงในฝั่งของการที่เราจะแปลภาษาในแอปพลิเคชันด้วยนะฮะอย่างเช่น เราจะโทรคุยแล้วแปลภาษาปลายทางใช่ไหมอันนี้คือสามารถจะโทรคุยปุ๊บแล้วแปลภาษา และจะมีการสรุปใช่ไหมครับจากเดิมเนี่ยต้องส่งไปที่แอปพลิเคชันโน้ตก่อนแต่รอบนี้นะครับ Galaxy เอ ไอ สามารถสรุปได้จบหลังจากคุยเสร็จเลย ไม่ต้องรอส่งเข้าโน้ตแล้วก็สรุปอีกรอบ อันนี้คือจบเลยนะครับผมถือว่าเก่งขึ้นเยอะมากๆ ซึ่ง เอ ไอ อีกหนึ่งอย่างที่มาพร้อมควบคู่กับตัวของ One ยู ไอ เจ็ด นะครับผมซึ่งนั่นก็คือตัวของ Now Brief ที่ทาง Samsung เนี่ยเขาโปรโมทนะครับว่าตัวของ Galaxy เอ ไอ เขาเนี่ยจะอัปเกรดขึ้นมาได้อย่างกับมีผู้ช่วยส่วนตัวถ้าเปรียบนะฮะ Iron Man ก็คือ Jarvis นะฮะ อันนี้คือเขาจะคอยนะครับผมป้อนข้อมูลทุกๆเช้า อย่างเช่นเราตื่นนอนมานะครับผมมีสภาพอากาศเป็นยังไง อย่าลืมนะครับช่วงนี้มีฝนตกเขาจะเด้งขึ้นมาเลยนะครับผมบนหน้าจอว่าเตรียมร่มไปด้วยนะ อากาศหนาวนะ ต้องเตรียมตัวยังไง ช่วงนี้มีอะไรต่างๆเนี่ยเด้งขึ้นมาเป็น brief ไว้ตอนเช้าเลยเออนี่ถือว่ามีเลขาส่วนตัวคอย brief งาน คอยเตือนเราในตอนทุกๆเช้าได้ด้วย แล้วก็มีในฝั่งของ Now Bar ด้วยนะครับผมนั่นก็คือตัวของ notification หรือเขาเรียกว่าไงอะไลฟ์การทำงานหลายๆอย่างอย่างเช่นผลฟุตบอลเนี่ยอันเนี้ยจะมีการเด้งแจ้งเตือนขึ้นมานะครับเล็กๆ อยู่ด้านล่างของตัว เอส ยี่สิบห้า Series ที่ได้กลุ่ม Galaxy เอ ไอ และบวกคู่กับตัวของ One ยู ไอ เจ็ด ด้วยนะครับมีการแจ้งเตือนขึ้นมาผลบอลอ่าหรือว่าตัวของ Grab ว่ามีขั้นตอนไหนแล้วอยู่ขั้นตอนไหนแล้ว มีคนรับหรือยังอะไรต่างๆเนี่ยกี่นาทีถึง อันนี้ซึ่งแอบจะคล้ายๆนะฮะบางอย่างหลายคนน่าจะรู้แหละว่าคล้ายอะไรนะอืมอันนี้ถือว่าเป็นการพรีวิวรวดเร็วๆนะครับของ เอส ยี่สิบห้า Series ว่ารอบนี้เปิดมาแล้วเนี่ยแตกต่างจากรุ่นเดิมยังไงเก่งขึ้นตรงไหนบ้างนะครับมีอะไรว้าวบ้างเออจากที่ดูพรีวิวไปเพื่อนๆชอบฟีเจอร์ไหนที่สุดในตรง เอส ยี่สิบห้า Series รอบนี้กันบ้างนะครับแต่เดี๋ยวยังไงถ้าอยากจะได้เรื่องไหนที่มันลึกมากกว่านี้นะครับเดี๋ยวยังไงถ้าเครื่องเนี่ยไปถึงออฟฟิศอาตี๋รีวิวแล้วนะครับเดี๋ยวดูจัดเต็มให้แน่นอนอยากให้เน้นเรื่องไหนคอมเมนต์ได้เลยนะครับผมยังไงฝากกด subscribe นะครับให้กับ channel อาตี๋รีวิวด้วยนะจะได้มาอัปเดตและก็เจอคลิปดีๆแบบนี้อีกเรื่อยๆแล้วกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเนี่ยก็ต้องขอตัวลาพร้อมกับ เอส ยี่สิบห้า Ultra ตัวนี้ก่อนแล้วกันนะครับผมไว้เจอกันในคลิปถัดไปครับสวัสดีครับ